ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ทั้งภัยพิบัติ ความขัดแย้ง โรคระบาด และปัญหาสิ่งแวดล้อม คำถามที่ผุดขึ้นในใจใครหลายคน คืออนาคตของโลกจะเป็นอย่างไร ในขณะที่บางคนหันไปหาหมอดู หรือพึ่งพาไสยศาสตร์ลึกลับ เพื่อไขความลับของวันข้างหน้า ศาสนาพุทธกลับมองเห็นเรื่องอนาคตในอีกมุมหนึ่ง มุมของเหตุและผล มิใช่การทำนายเพื่อปลอบใจ หรือขู่ให้หวาดกลัว พระพุทธเจ้าไม่ใช่นักพยากรณ์ ไม่ใช่ผู้ทำนายชะตา แต่เป็นผู้รู้แจ้งในกฎแห่งธรรมชาติ พระองค์ทรงสามารถมองเห็นอนาคตได้ เพราะทรงเห็นอย่างชัดเจนว่า หากมีเหตุเช่นนี้ ผลย่อมเป็นเช่นนั้น ดังเช่นคำตรัสที่ว่า หากมนุษย์เสื่อมศีลธรรม เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน หลงในวัตถุและอำนาจ สังคมก็จะเต็มไปด้วยความทุกข์ ความขัดแย้ง และภัยจากธรรมชาติ และน้ำมือของมนุษย์เอง คำทำนายในพุทธศาสนา จึงไม่ใช่เรื่องของการตั้งสมมติฐาน หรือพลังลึกลับ แต่เป็นการเตือนให้ตระหนักถึงผลลัพธ์ที่ตามมาจากพฤติกรรมของมนุษย์ พระพุทธศาสนามองว่าโลกและจักรวาล เป็นสิ่งที่อยู่ในวัฏจักร เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป เรียกว่าอุทยทิฏฐิผัสสะ โลกไม่ได้อยู่คงถาวร และไม่ใช่เพิ่งจะเกิดวิกฤตในยุคนี้ยุคเดียว มีการกล่าวถึงวินาศจักรวาล หรือภัยระดับมหาจักรวาลที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ได้แก่ เพลิงไหม้โลก น้ำท่วม ลมพายุทำลายจักรวาล ซึ่งล้วนไม่ใช่คำขู่ แต่เป็นคำอธิบายเพื่อเตือนให้มนุษย์ตระหนักถึงความไม่จีรังของสิ่งทั้งปวง และใช้ชีวิตด้วยปัญญา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสูตรหลายแห่งถึง สัญญาณแห่งยุคเสื่อม หรือกลียุค ซึ่งไม่ได้เกิดเพราะพระพุทธเจ้าลงโทษ แต่เกิดจากการที่มนุษย์ละเลยคุณธรรม เช่น เด็กไม่เคารพผู้ใหญ่ ครอบครัวขาดความอบอุ่น พระภิกษุไม่ปฏิบัติธรรม สังคมมุ่งแต่เงินและอำนาจ ธรรมชาติเกิดความวิปริต อากาศแปรปรวน โรคภัยเกิดง่ายขึ้น สังเกตได้ว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่คำทำนายที่ลอยลม แต่มีเค้าโครงในโลกปัจจุบันอย่างน่าตกใจ เป็นการเตือนจากอดีตที่ยังคงใช้ได้เสมอ แม้พระพุทธเจ้าจะกล่าวถึงภัยและความเสื่อม แต่พระองค์ไม่เคยสอนให้เราหวาดกลัวหรือวิ่งหนี หากแต่ให้เริ่มเปลี่ยนแปลงตนเอง โดยมีสติ เจริญปัญญา ปฏิบัติรักษาศีล ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด การเปลี่ยนอนาคตของโลกจึงไม่ได้อยู่ที่การรู้ล่วงหน้า แต่อยู่ที่การสร้างเหตุในปัจจุบันให้ดีงาม จึงจะนำไปสู่ผลที่ดีในวันข้างหน้า พุทธศาสนายังกล่าวถึง พระพุทธเจ้าองค์ใหม่ในอนาคต คือพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งจะมาตรัสรู้ในยุคที่โลกกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง มนุษย์มีอายุยืนยาว มีศีลธรรม สังคมสงบสุข พระศาสนาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงความเชื่อ แต่เป็นแรงบันดาลใจ ให้ผู้ที่ยังยึดมั่นในพระธรรม มีความหวัง และตั้งใจรักษาความดีไว้ให้ถึงวันนั้น พระพุทธศาสนา ไม่ได้ให้คำทำนายโลกเพื่อหวาดกลัว แต่เพื่อให้เรารู้แจ้งในเหตุผลของทุกสิ่ง และมีสติในการดำเนินชีวิต ในปัจจุบันต่างหาก คำพยากรณ์ที่ทรงพลังที่สุด เพราะสิ่งที่เราสามารถเลือกสร้างได้ด้วยมือของเราเอง อนาคตจะดีหรือร้าย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตา แต่อยู่ที่การกระทำของเราทุกวันนี้ต่างหาก เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เราได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านในวันนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ